นี้จะต้องจัดขึ้นมาใหม่นะจะเป็น 4x4 นะแต่เสียงกลางจะเป็นตู้แขวนเสียงกลางจะเป็น12 นิ้วทุกอย่างโครงหล่อหมดเลยนะเบสก็เป็นโครงหล่อเสียงกลางนี่ก็เป็นโครงหล่อมี network ชุดนี้กันฝนได้นะเป็นไม้อัดเกรด A เลยนะไม้อัดเกรด A ตากฝนได้12 นิ้วเป็นตู้แขวนนะตะแกรงก็ตะแกรงปั๊มของนากาชินะโครงหล่อนี่18นี่ 1,200 วัตต์เสียงกลางก็เป็นโครงหล่อเหมือนกันฮะเสียงกลาง12 นิ้วก็800 วัตต์แต่ว่าแหลม driver เนี่ยที่เฮียต้อยเคยถ่ายให้ดูจะเป็น9 นิ้วแม่เหล็ก190นะ network อยู่ข้างในด้วยนะเป็นตู้แขวนนะลูกค้าเป็นตู้แขวนอย่าง power ตัวเนี้ย power ตัวนี้จะเป็น X8 นะรับประกันให้ลูกค้า2 ปีนะ power ตัวนี้ขับเบสฮะขับเบสจะเป็น X8 1,800 วัตต์รับประกันให้ลูกค้า2 ปีขับเบส4 ใบนะโครงหล่อแต่เสียงกลางเนี่ยเสียงกลางจะใช้ตัว 1,200 วัตต์จะเป็นตัว36แล้วเพื่อที่จะมาขับเสียงกลางตู้แขวนเป็นโครงหล่อต้องใช้วัตต์สูงนะต้องใช้ตัว36เนี่ย4 ใบเลยนะ4 ใบชุดนี้เป็น 4x4 แล้วจะมี cross ของนากาชิทุกอย่างต้องนากาชิหมดนะเป็น cross ของนากาชิก็เป็น cross 3 ทาง ไมค์ก็ต้องเป็นไมค์ตัวเกรด A เลยนะฮะแล้วก็รางปลั๊ก mix 16 ช่องนะลูกค้า rack ก็เป็น rack 10U rack 10U mix ก็ mix 16 ช่อง 16 ช่องเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็เล่นการ์ด USB ได้สายนี้ก็ต้องให้อยู่ในชุดหมดเลยนะสายเข้าไปเสียบเข้าทีวีเข้าโน้ตบุ๊ก16 ช่องไมค์ก็จะอยู่ในชุด 10U นะตู้ rack ก็เป็น 10U ราคาอยู่ที่ 119,000 บาท 119,000 นี่ไม่รวมค่าขนส่งนะลูกค้าพร้อมเปิดเลยฮะสายยาว2 เมตรถ้าลูกค้าจะเอาสายเพิ่มลูกค้าบอกแอดมินเลยนะก็หลังจาก2 เมตรเมตรละ50เป็นสาย 2.5 นะเล็กกว่า 2.5 ไม่ได้เลยนะราคานี้ไม่รวมค่าขนส่งเลยนะเป็นตัวใหม่ฮะเป็นตัวใหม่เฮียต้อยจัดขึ้นมาใหม่ หรือลูกค้าจะเอาอะไรเพิ่มเติมลูกค้าบอกแอดมินได้เลยนะทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบฮัลโหล1 2 7 7 7 7ฮัลโหล1 2 3 4ฮัลโหล1 2 3 4 5 6เช็คทดสอบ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  ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ตัวที่อยู่ในชุดเลยนะลูกค้า เป็นไมค์ที่อยู่ในชุดเลย ก็ถ้าลูกค้าจะตัดเรื่อง สัญญาณ ที่ว่าที่ไปอยู่หน้าตู้แล้วมันเสียงหอนวีดวาดเนี่ย ลูกค้าสั่ง ก็ที่บริษัทก็จะมีเป็นตัวตัดความถี่ความหอนนะออกไปเลยฮะแต่ตอนนี้ลูกก็ยังไม่เสร็จอีกประมาณสัก 2-3 วันก็จะเสร็จจะเพิ่มเข้าไปตัวนี้ก็ 2,290 ฮะก็เป็นตัว ตัดสัญญาณเรื่องหอนออกไปเลยฮะหมดเกลี้ยงเลยฮะก็ต่อไม่ยากนะก็ใส่เข้าไปใน rack เนี่ย 10U นี่ใส่ได้ ก็เอาจากสายสัญญาณของไมค์เนี่ย เอามาผ่านเลยฮะเป็นสะพานผ่านไปเลยผ่านก็สาย XLR สองเส้นเสียบเข้าข้างหลังผ่านไปเลยฮะก็จะตัดสันเรื่องสายสัญญาณที่เราไปอยู่ที่หน้าตู้ เวลาพูดไมค์พูดหน้าตู้เนี่ยไมค์อะไรก็หอนนะตอนนี้ก็ยอดสั่งจองกันเยอะลูกค้าจองได้เลยนะเพิ่มเติมนะเพิ่มเติม ทำไมตัวนี้ก็ที่มีตัวนี้มีมอกที่จะต้องแก้ไขสัญญาณที่มันอยู่ด้วยกันแล้ว มันดูดกันนะอันนี้ไม่มีนะฮะ แต่เรื่องที่เสียงที่มันอยู่ที่หน้าตู้เนี่ยลูกค้าต้องเพิ่ม ต้องซื้อตัวที่ตัดสายไอ้ที่ตัดความหอนนะอีกหนึ่งตัวเพิ่มเข้าไปอันนี้ก็จะหายเลยเดี๋ยวเฮียจะเปิดเพลงให้ลูกค้าฟังว่า เสียงกลางตัวเนี้ย มันดียังไงฮะ12 นิ้วก็เดี๋ยวจะเปิดให้ลูกค้าฟังเลยฮะว่า เสียงแต่เรื่องเสียงกลางเนี่ยตู้แขวนตัวเนี้ยเฮียต้อยรับรองเลยนะฮะรับประกันให้ลูกค้าเลยว่าเสียงตัวท็อปเลยนะ
ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามมหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาคี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ ที่มนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยตินแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนที่พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัพพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา
2 วันที่แล้วอ่ะลูกค้าเขามาดูที่โรงงานนะฮะมาดูที่โรงงานก็ลองหลายชุดนะลองหลายชุดก็ไป เป็นร้านคาราโอเกะก็เอาชุดนี้ไปนะเขาบอกว่ามันนุ่มๆดีฮะเนี่ยเป็นชุดนี้เลยฮะ
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ ไม่เคยตั้งใจสิ่งนี้ ว่าจะคิด กับเธอเป็นคนพิเศษ ไม่เคยจะรู้สาเหตุ แต่ที่รู้มันมีอาการแปลกไป
เฮียก็ลองให้ 2-3 ชุด แต่เขาก็มาชอบชุดนี้ฮะ มาติน 18 ฮะ 18 โครงหล่อ แล้วก็เสียง 15 กลางโรงแรม ทั้งชุดนี้เลยฮะ ทั้งชุดที่ลูกค้าเห็นเนี่ย ตัวนี้จะเป็นโครงหล่อนะลูกค้า โครงหล่อของนากาชินะแม่เหล็ก 220 นะลูกค้า 1,200 วัตต์นะลูกค้าเนี่ยนะของแบรนด์นากาชินี่ก็จะมีมอกทุกอย่างนะ เสียงกลางก็จะเป็นเสียงกลางโรงแรมข้างในจะมี network นะ ตู้นี่กันน้ำได้นะ ที่เฮียต้อยเคยฉีดน้ำให้ลูกค้าดูก็ตู้รุ่นนี้เลยอ่ะ รุ่นนี้เลยนะ จะเป็นไม้อัด 20 มิลกันน้ำกันฝนได้ เป็นโครงหล่อ 1,200 วัตต์ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็น X8 ใน X8 นี่ก็จะเป็น 1,800 วัตต์แล้ว ตัวนี้รับประกัน 2 ปีนะ แล้วก็ power 165 พันวัตต์ พันวัตต์ก็มาขับเสียงกลาง 15 นิ้วนะ จะมี cross จะมีไมค์อย่างดีนะ ไมค์ตัวท็อปเลยฮะ เป็นตัวท็อปเลยนะ เป็นกล่องอลูมิเนียมฮะ เป็นกล่องอลูมิเนียม เดี๋ยวเฮียต้อยจะให้ดูไมค์ ไมค์ก็จะเป็นตัวนี้เลย แล้วก็ยังมีรางปลั๊กมีกล่อง rack 10U แล้วยังมี mix โต๊ะไม่เกี่ยวนะโต๊ะไม่เกี่ยว mix 16 ช่อง ถ้าลูกค้าจะไปตั้งเสา ก็ไปตั้งได้นะ ไปตั้งเสาได้ฮะลูกค้าตั้งเสาก็ทั้งชุดนี้พร้อมเปิดนะลูกค้าพร้อมสายสัญญาณสายลำโพงเนี่ยพร้อมเปิดเลยลูกค้าไปเขาซื้อไปเนี่ยเขาจะไปเชื่อมคาราโอเกะไปต่อเข้าทีวี ในชุดเนี้ยก็จะมีสายเชื่อมทีวีให้สายเชื่อมทีวีให้เลยฮะในชุดนี้เชื่อมบลูทูธได้เล่นการ์ด USB ได้นะก็ทุกอย่างอยู่ในชุดนี้มีเป็น mix 16 ช่องนะก็ชุดนี้จะเป็นชุด4x4เลยนะลูกค้าสามารถที่จะมาเพิ่มตู้เบส4ใบเลยฮะแล้วก็กลาง4ใบแต่ว่า ลูกค้าที่ไปทำคาราโอเกะเขาเอาเป็น2x2ไปก่อน ทุกตัวรับประกัน1ปีหมดเลยนะ ยกเว้น X8 พิเศษหน่อยฮะรับประกัน2แต่ดอกไม่รับประกันนะทั้งชุดนี้เลยนะทั้งชุดเนี้ย75,000ก็ไม่รวมส่งเลยนะก็ลองวันที่รักให้ลูกน้องไปส่งที่ร้านคาราโอเกะราคา 75,000เนี่ยลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะโต๊ะไม่เกี่ยวนะโต๊ะไม่เกี่ยวถ้าชอบเสียงนุ่มๆก็ไม่กระแทกมากเสียงใสๆเอาไว้ร้องเพลงคาราโอเกะลูกค้าต้องเป็นชุดนี้ฮะชุดตู้มาตินเลยฮะเบสก็นุ่มๆลอยๆนวลๆอย่างเงี้ย ก็ถ้าลูกค้าไม่ชอบกระแทกก็ต้องเป็นทรงนี้เลยนะลูกค้าเป็นชุดคาราโอเกะโดยตรงเลยชุดนี้เลยนะไมค์ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะติดไปอย่างดีให้หมดเลยฮะไมค์ตัวนี้ที่เฮียต้อยแก้ไขแล้วนะ ที่เฮียต้อยแก้ไขแล้วเป็นไมค์ของนากาชิรุ่นนี้เลยนะ มีมอกอยู่ที่กล่องจะเป็นรุ่น 636S นะก็เป็นกล่องอลูมิเนียมนะฮะลูกค้าจะเป็นกล่องอลูมิเนียมอย่างเงี้ย จะเป็นกล่องอลูมิเนียมเลย จะเป็นเบสก็ 18 เสียงกลางก็ 15 นะมี network อยู่ข้างในชุดนี้ชุดกันน้ำกันฝนได้ฮะลูกค้าตากฝนได้อะไรได้ฮะลูกชุดเป็นชุดที่คาราโอเกะโดยตรงเลยนะลูกค้าอันนี้เฮียต้อยเปิดไมค์ทั้งคู่เลยเป็นไมค์ที่มันเสียงรบกวนเนี่ยที่เฮียต้อยแก้ไขได้หมดแล้ว